สวัสดีครับนักเรียนและผู้สนใจประวัติศาสตร์ชาติไทยทุกคนนะครับนี่คือวิดีโอแนะนำสื่อมัลติมีเดียช่วยสอนนะครับเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาครับในเรื่องนี้นะครับเป็นเนื้อหาที่จัดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับซึ่งมีเนื้อหาตรงตามมาตรฐาน นะครับที่ 4.3 นะครับตัวชี้วัดที่สเสือ 2/1 ถึง 2/3 ซึ่งมีเนื้อหาตรงตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดนะครับ ได้แก่ มาตรฐานที่สเสือ 4.3 นะครับตัวชี้วัดที่มม้า 2/1 เป็นเรื่องของวิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาและธนบุรีในด้านต่างๆนะครับมาตรฐานที่2นะครับสเสือ 4.3 วิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยาครับและสุดท้ายมาตรฐานที่สเสือ 4.3 มม้า 2/3 นะครับ ระบุภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยนะครับสมัยอยุธยาและธนบุรีและอิทธิพลของภูมิปัญญาดังกล่าวต่อพัฒนาการของชาติไทยในยุคต่อๆมานะครับ ซึ่งเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะพุทธศักราช 2551 นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยานี้นะครับครูได้ทำเป็นคลิปหรือวิดีโอนะซึ่งครูเรียกว่าสื่อมัลติมีเดียนะครับทั้งหมด 15 ตอนด้วยกันนะครับ ทั้ง 15 ตอนนะครับจะครอบคลุมเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ของอาณาจักรอยุธยานะครับและก็ต้องสอดคล้องกับตัวชี้วัดนะทั้ง 3 ตัวที่ว่าไปนะ ในการนำเสนอเนื้อหาในแต่ละตอนนะครับครูก็ได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนนะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับมีภาพประกอบครูก็แทรกเข้าไป บางคลิปบางวิดีโอก็จะแนบวิดีโออื่นที่เกี่ยวข้องให้ด้วยนะครับเพื่อให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เข้าใจนะครับแล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้ง่ายขึ้น จัดลำดับเนื้อหาเป็นตอนๆดังต่อไปนี้ ครับตอนที่1เป็นเรื่องของการตั้งถิ่นฐานก่อนการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาครับตอนที่2นะฮะปัจจัยความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยาตอนที่3ระบอบการปกครอง ตอนที่4การจัดระเบียบการปกครอง ตอนที่5ด้านเศรษฐกิจ ตอนที่6ด้านพัฒนาการของสังคม ตอนที่7ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนที่8ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสัมพันธภาพกับรัฐเอเชีย ตอนที่9ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสัมพันธภาพกับรัฐตะวันตกตอนที่10ภูมิปัญญาและศิลปวัฒนธรรมสมัยอยุธยาตอนที่1ตอนที่11ภูมิปัญญาและศิลปวัฒนธรรมสมัยอยุธยาตอนที่2ตอนที่12ภูมิปัญญาและศิลปวัฒนธรรมสมัยอยุธยาตอนที่3ตอนที่13พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ ตอนที่ 14 บทบาทและผลงานของบุคคลสำคัญ และตอนที่ 15 ความเสื่อมของอาณาจักรอยุธยา ในตอนท้ายของแต่ละตอนนะครับจะมีแบบทดสอบนะ ซึ่งในแบบทดสอบครูจะมีเฉลยให้ด้วย เป็นวิดีโอเฉลยในแต่ละตอนนะครับ สั้นๆนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเข้าใจเนื้อหาแล้วก็สามารถ วิเคราะห์ข้อสอบ และเข้าใจเหตุผลของการตอบในแต่ละข้อได้นะครับ นักเรียนสามารถเปิดดูได้ทางช่อง YouTube นะครับ ครูทำช่อง HowtoKong นะเป็นช่องของครูนะครับครูชื่อครูก้องเลยนะครับ ครูก็ทำเป็น HowtoKong นะครับ เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาจะอยู่ใน playlist ที่ครูตั้งชื่อเอาไว้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ม.2 ถ้าไม่เข้าใจนะนักเรียนสามารถดูแล้วดูอีกนะครับ หากไม่เข้าใจสามารถดูซ้ำได้เลยนะฮะหรือถ้าชอบก็อาจจะแบ่งปันให้เพื่อนโดยกดแชร์นะครับ หรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อหากมีบทเรียนในเรื่องอื่นเนี่ยครูก็จะอัปโหลดลงในช่อง YouTube ให้เราได้เรียนต่อได้นะครับ หรือหากมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ ในเรื่องของอยุธยาหรือธนบุรีหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับ หรือพิมพ์คำถามนะลงใต้คลิป ครูจะเข้ามาดูแล้วก็จะตอบคำถามให้นักเรียนนะครับ ในการเรียนประวัติศาสตร์ทั้ง 15 ตอนเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปตามหลักสูตรนะตามที่นักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ เรียบเรียงเนื้อหาให้เราได้เรียนกัน นะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ พวกนี้เราสามารถค้นหาได้จากแหล่งอื่นๆ มากมายเลย โดยเฉพาะในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอาจจะไปเจอข้อมูลอื่นที่แตกต่างจากที่เราเรียนในคลิปทั้ง 15 ตอนนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมนะครับว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ หากพบหลักฐานใหม่ที่มีความน่าเชื่อถือมาเปลี่ยนแปลงเรื่องราวจากที่เราเรียนเรารู้ในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่ายึดติดกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ แต่ให้เชื่อตามหลักการทางประวัติศาสตร์นะครับ ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนประวัติศาสตร์ในเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยานะครับ ทั้ง 15 ตอนนะครับ สวัสดีครับ